จะเป็นเจ้าต่อนะครับกำลังลดน้ำหนักนะครับ ก็วันนี้นะครับทำน้ำหนักเกินอยู่เท่าไหร่ต่อ
เกินอยู่3 ปอนด์ครับ
3 ปอนด์ ชิวๆ
อยู่ครับ
105นี่สบายๆ
ครับ
104ได้ไหมตอนนี้ น่าจะได้มั้ง
ได้
นะ104 105เวทนี้ก่อนนะครับไปติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับนี่ก็ทำน้ำหนักครับให้น้องทำน้ำหนักครับมีสมาธิในการทำน้ำหนักก่อนนะครับ เจ้าฟ้าวันใหม่นะครับกับกูเสมอนะครับ เสมอเหล่าแชมป์นะครับลองเสมอเหล่าแชมป์นะครับผู้ฝึกสอนเจ้าฟ้าวันใหม่ครับ ครับ ลองครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันใหม่นะครับจะต่อนะครับลองครับผมถามหน่อยเป็นไงกับการเต็มตัวไฟนี้ครับ
ตอนนี้ผม เชื่อมั่นนะครับเพราะว่า ผมทำเองด้วยกับอำนาจสองคนครับ
ติวเข้ม
เตะติวเข้มเนื้อตัวสุดยอดครับ
การฟิตซ้อมนี่ก็อยู่ประมาณสักกี่วันครับ
การฟิตซ้อม เดือนกว่านะครับ
เดือนฝ่านะครับตั้งแต่คือว่าเริ่มรู้ว่ามวยจะกลับมาคือเดือนกันยา
ครับผม
ก็เรียกจะต่อเข้าค่ายฟิตซ้อม
ครับ
ครับก็ได้ติวเตอร์อย่างเจ้าอำนาจเลื่อนเริงนะครับ
ครับอำนาจแรง
แล้วก็เสริมอะไรเป็นพิเศษไหมไฟนี้
มีหมัดครับ
มีหมัดด้วยนะมีหมัดมีศอกนะครับ
มีสักมีหมัดมีศอกครับมวยเข่าต้องเจอมีศอก
ครับผม แล้วเรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหมครับ
ไม่น่ามีปัญหาครับเพราะว่าเราปล่อยมาอำนาจไอ้ตอมทำน้ำหนักดีครับ
เราเป็นคนควบคุมน้ำหนักดีนะครับ
ควบคุมน้ำหนักดีครับ
ก็คุมมาได้สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
ครับ
น้ำหนักไปปล่อยนี่อยู่มาอะไรต่อ
ประมาณ52 52 ครึ่งครับ
52 ครึ่ง
ครับ
แล้วกลับไปอยู่บ้านนี่ช่วงโควิดนี่ไปทำอะไรมา
ก็ ทำอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าส่งของก็ไม่ได้ครับไปรษณีย์เขาก็มาหยุดกัน
ส่งของก็ไม่ได้อ๋อน้ำพริกก็เลยไม่ได้ทำเลย
ครับผม
ก็หยุดนิ่งก็ตอนนี้ก็คือว่าตั้งใจซ้อมมวยแล้ว
ใช่ครับ
นะอัดฉีดเยอะนะสสท่านอัดฉีดเยอะนะ
ใช่ครับ
ครับไปก็ได้ข่าวว่าไปพบท่านสสมาเหรอครับ
ข้ามไปพ บท่านมาไปขอพรครับ
ไปขอพรนะครับไปขอพรมานะครับ
ไปขอพร ท่านก็ให้โอวาทมาให้คำพูดโอ้ดีมากครับบอก
ครับ
ให้ชนะทุกตัวนะแล้วก็จะมีอาชีพให้ครับ
จะมีอัดฉีดให้นะครับ
ครับครับ
แล้วก็ไปปั้มมีคู่ปั้มอย่างไปปั้มที่ค่ายสจนี่นะครับ
สลับกันไปกันมาครับเดี๋ยวบางที
หนอสจเป้อุทัย
ผมไปช่วยกุหลาบดำกุหลาบดำก็นำทีมมาช่วยผม
อ๋อมาช่วยกันปั้มนะครับ
สลับกันไปครับช่วยกันปั๊มถ้าลงนวม
ไฟนี้ก็เลยได้ว่าเต็มร้อยแน่นอนสำหรับเจ้าฟ้าวันใหม่นะครับครับเดี๋ยวฝากลองเสนอก่อนครับว่าลองเสมอก่อนว่า
เต็มร้อยนะ
ไฟนี้ฝาก FC แฟนคลับค่ายเทศบาลเขาบางแกที่จะมาต่อย2 วันเลยเนาะ2วันเลยใช่ไหมครับก็มีเจ้าเสกสรรด้วย
ครับครับ ครับ
คืนนี้ก็จะเป็นเจ้า
เพชรศรีนิน
เพชรศินินก่อนชอไทยเศรษฐ์นะครับแล้วก็คืนที่2คือวันพรุ่งนี้ศึกมวยมันวันศุกร์ก็จะเป็นเจ้าต่อฟ้าวันใหม่กับเจ้าเสกสรร
ครับ
อาหยงยิมนะครับนะครับฝากถึง FC แฟนคลับของทางเทศบาลเขาบางแกกครับ
ครับครับขอฝากแฟนหมัดมวยนะฮะที่ให้กำลังใจจากทีมค่ายเทศบาลเขาบางแกกแล้วก็ชอชัยเศรษฐ์นะฮะที่ให้กำลังใจนะครับพวกเราทำทีมงานครับมีกำลังใจสู้เต็มที่ครับหวังว่าจะเก็บชัยชนะไปทั้ง3ตัวครับ
ครับ3วินเลยนะครับ
3วินครับผม
ครับมาเจ้าต่อฝาก FC แฟนคลับหน่อย
ครับฝากติดตามนะครับก็ซ้อมดีครับก็จะทำให้เต็มที่ครับไม่ให้ผิดหวังครับผม
ครับติดตามนะครับพรุ่งนี้ครับ True4U มวยมันวันศุกร์ครับศุกร์ที่8ตุลาคมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บอกผู้กองด้วยนะผู้กองโยทีมงานเป็นรองหัวหน้าค่ายครับ
นี่ก็เป็นทีมงานของเทศบาลเขาบางกลากนะครับก็เป็นทีมงานนะครับแนะนำตัวครับนี่รองเสมอใช่ไหมครับ
ครับ
รองเสมอเหล่าแชมป์นะครับแล้วก็ผู้กองนะครับ
เราเสมอเราแชมป์ครับ ผู้กอง
ครับกองจรูญ
ครับผมผู้กองชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
ร้อยตำรวจเอกจรูญตรงกลางครับ
ครับเราตำรวจจรูนนะครับนี่ก็เป็นเหล่านักมวยเราชื่ออะไรนักมวย
แสงเทียนน้อยครับ
ดังๆพูดดัง
พูดดีๆที่ไอ
แสงเทียนน้อยครับ
แสงเทียนน้อยนะครับภาพจะมืดๆนะครับแต่ปรับแสงนิดนึงครับ นี่ก็ไม่ได้ใครอื่นนะครับอดีตขวัญใจแชมป์โลกของเรานะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ออยมาออย
เพชรต่อบางแสนเพชรปอบุรพาอำนาจลื่นเริงครับนี่ครับ
เต็มที่ครับ เต็มร้อยเต็มร้อย ครับเต็มร้อยครับเต็มร้อย
นี่ก็
ลูกชายครับ
ลูกชายของเจ้าเพชรนะครับ
เพชรแท้
เพชรแท้นะครับติดตามผลงานครับชื่ออะไรน้อง
แดงครับ ธานีจูเนียร์ครับ
ธานีจูเนียร์ครับนี่ครับธานีจูเนียร์นี่ก็เจ้าต่อนะครับเพื่อนร่วมค่ายครับเดี๋ยวให้สว่างๆหน่อยครับ นี่ครับเจ้าต่อนะครับทำการลดน้ำหนักครับ
ทีเด็ด
พร้อมกันนะพร้อมกันนะพร้อมกันนะ
ทีเด็ด
ทีเด็ดนะครับ สวยงามพุ่มพันม่วงอีกรูปครับอีกรูปครับ โอเคครับติดตามครับ